การถ่ายวีดีโอให้หน้าเนียนนะครับ มันก็มีอยู่หลายวิธีเนาะซึ่งวิธีที่ผมจะมาเสนอนะครับ จะมาแชร์ในวันนี้ก็จะเป็นการเน้นให้จบในหน้ากล้องเป็นหลักนะครับ โดยที่ไม่ไป เกี่ยวกับการตัดต่อมากนักนะครับ เพราะว่าการที่แบบจะไปแบบมาร์กหน้าให้หน้าแบบตรงนี้ตรงนี้เนียนเนี่ยบางทีมันอาจจะใช้เวลานะครับ บางคนก็ไม่ได้ถนัดขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาเน้นจบหน้ากล้องนะ แล้วก็ให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อที่จะไปทำในการตัดต่อน้อยลงนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง NOP CUT ก็หวังว่าเพื่อนๆสบายกันดีนะฮะสำหรับการถ่ายวีดีโอให้หน้าเนียนเนี่ยมันก็มีอยู่ ประมาณ สาม ขั้นตอนนะครับที่เท่าที่ผม ได้ทำนะครับเท่าที่ผมมองว่าเออเนี่ยมันจะนำไปสู่การ ทำให้วิดีโอให้แบบเราเนี่ยหน้าเนียนมากขึ้นนะครับหนึ่งเลยนะครับถ้าคุณจะถ่ายพวกนางแบบพวก เจ้าสาวนะครับหรือว่าเจ้าบ่าวอะไรเงี้ย คือสิ่งแรกเลยที่จะทำได้ก็คือการให้เขาแต่งหน้านะครับคือการแต่งหน้ามันก็ทำให้หน้ามันเนียนขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งแรกเลยที่ทำได้เนาะส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายไฟ log นะครับการถ่ายไฟ log นี่มันช่วยยังไงคือเวลาที่ถ่ายไฟ log เนี่ยมันจะช่วย balance แสงที่มันแรงจนเกินไปหรือว่าแสงที่มันแบบ มันมืดจนเกินไปนะครับในส่วนที่มันเป็นเงาเนาะมันจะช่วยดึงให้มันอยู่ตรงกลางแล้วเวลาเราปรับแสงอะไรเงี้ยอย่างเช่นตอนนี้ผมถ่ายเป็นไฟ log อยู่นะครับก็เอ่อ มันก็จะช่วยปรับให้แบบความสมดุลของแสงเนาะในที่มันแรงเกินไปกับที่มันต่ำเกินไปเนี่ยให้มันแบบอยู่ระดับตรงกลางนะครับให้มันแบบเนียนแบบจืดๆเนาะไม่ได้มีส่วนไหนที่มันไฮไลท์จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้มีส่วนไหนที่มันมืดจนเกินไปนะครับนี่ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งสำหรับการถ่ายไฟ log นะฮะเวลาที่เราไป ดึงสีดึงแสงอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาเนียนกว่าการที่ไม่ถ่ายไฟ log นั่นเองนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแสงนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ตัวนะการใช้แสงที่มันนุ่มเนี่ยอย่างเช่นที่ผมใช้ softbox อยู่ณตอนนี้นะครับคือการใช้แสงที่มันนุ่มเนี่ยมันมีผลมากนะครับเกี่ยวกับ วิดีโอเนาะเวลาที่เราถ่ายให้ มันออกมาเรียบเนียนเวลาที่เราไปดึงแสงดึงอะไรนะอย่างเช่นมันจะมี ถ้าเราใช้แสงที่แรงนะครับ มันจะมีบางส่วนที่ เป็นไฮไลท์นะครับ บางส่วนที่มันมันมืดเกินไปเนาะแต่การ มีแสงที่นุ่มเนี่ยมันจะมันจะกระทบได้เนียนกว่าเวลาที่เราเอาไปแบบดันแสงนะครับ ดึงแสงดึงสีอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่านั่นเองนะครับแล้วถ้าคุณทำทั้ง สาม ข้อนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นให้แบบแต่งหน้านะครับถ่ายไฟหลอกการมีแสงที่นุ่มนะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณทำสามอย่างนี้พร้อมกันได้นะครับ มันก็จะยิ่งดีเลย มันก็จะยิ่งเป็นการเหมือนเป็นองค์ประกอบรวมที่จะทำให้วิดีโอคุณนั้น ให้แบบของคุณนั้นหน้าเนียนมากขึ้น ให้ผิวดูเนียนมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ สาม ข้อที่ผมใช้ในการทำให้วิดีโอของผมนะฮะเวลาที่มันถ่ายออกมาแล้วหน้าดูเนียนเรียบเนียนนะฮะโดยที่ ไม่ดู fake สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ